ในโลกยุคดิจิทัล ข่าวสารเดินทางเร็วกว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้าง แต่ไม่ใช่ทุกข่าวที่เราพบเห็นจะจริงเสมอไป ข้อมูลที่บิดเบือน ข่าวปลอม หรือข่าวลวง กลายเป็นภัยเงียบที่แฝงตัวมากับเทคโนโลยี เพียงคลิกเดียวแชร์เดียว ความเข้าใจผิดสามารถแพร่กระจายไปไกลเกินควบคุม
ปัจจุบันนี้สื่อเทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทสำหรับเด็กเล็ก เด็กวัยอนุบาล ยิ่งช่วงนี้เด็กอนุบาลจะติดหน้าจอมือถือกันเยอะ ซึ่งก็มีผลมาจากผู้ปกครองบางส่วนที่ไม่มีเวลาที่จะดูแลลูก และอาจจะมีคาบว่างนิดหน่อย แล้วก็จะให้เด็กๆเล่นโทรศัพท์มือถือ ปล่อยกับเด็กเด็กไว้กับหน้าจอทำให้เด็กๆเข้าไปดูมือถือ อาจจะไปดูสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือสิ่งต่างๆ ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆในวัยนี้นะคะ แล้วก็คุณครูก็จะได้ย้ำเตือนเด็กๆ ที่อยู่ในห้องคอยชี้แนะคอยสอนนะคะว่าสื่อเทคโนโลยีที่เด็กๆเล่นหรือเด็กๆดูมือถือที่ไม่มีประโยชน์ ถ้าเด็กๆเกิดความสงสัยเด็กๆอย่าเพิ่งไปกดไลค์กดแชร์ เด็กๆต้องมาถามคุณครู อันไหนที่เด็กๆไม่เข้าใจก็ถามคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็มี AI ที่เข้ามาเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ แล้วก็พวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราต้องดูศึกษารายละเอียดหน้าจอมือถือนะคะ ดูข้อความต่างๆ ก่อนที่จะกดไลค์กดรับโทรศัพท์ อาจจะทำเบอร์โทรศัพท์ที่ว่าเบอร์มิจฉาชีพอะไรแบบนี้ค่ะ ว่าเราหลีกเลี่ยงการรับสายหรือการโอนเงินเน็ตแบงก์แบบนี้ค่ะ ต้องดูให้ดีๆว่าบัญชีถูกต้องไหมค่ะก่อนที่จะโอน อยากจะรณรงค์การใช้สื่อเทคโนโลยีนะคะ ช่วงนี้นะคะมิจฉาชีพเยอะก็ต้องคิดก่อนแชร์นะคะ ดูให้ดีๆ สังเกตให้ดีๆนะคะ ข้อความต่างๆนะคะ ที่จะมีผลกระทบต่อเราได้ ถ้าเราดูแล้วเกิดความชะล่าใจอาจจะมีอันตรายต่อภัยต่างๆได้ค่ะ
ข่าวลวงไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เพราะมันจะมีผลทั้งความคิด ความเชื่อ และการตัดสินใจของคนในสังคม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าข่าวไหนจริง ข่าวไหนปลอม คำตอบอยู่ที่การรู้เท่าทันสื่อ การตรวจสอบแหล่งข่าว เปรียบเทียบข้อมูลจากหลายแหล่ง อย่ารีบแชร์โดยไม่อ่านให้จบ ตั้งคำถามกับข้อมูลที่ชวนให้ตกใจหรือเกินจริง วันนี้หลายองค์กรเริ่มตื่นตัว เปิดพื้นที่เรียนรู้เรื่องการรู้เท่าทันสื่อ เพราะอนาคตของประเทศอยู่ที่การคิดเป็นของคนรุ่นใหม่ การเสพสื่ออย่างสร้างสรรค์ไม่ได้แปลว่าเราต้องปิดหูปิดตา แต่คือการเปิดใจให้กว้างและใช้สติเป็นเครื่องกรองข่าว